โอ้ยเยอะ เคลียร์ โหจะได้ละ
Forces are engaging at objective Charlie. Second. One.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำปืนกระบอกดีนะ เป็นปืนหนึ่งเลยนะครับที่ผมเนี่ยชอบเล่นมากๆเมื่อผมเล่นพี่หมอนะครับ เพราะว่าปืนนี้เนี่ยลูกดกมากๆนะครับ ยิงโคตรมันทุกคนคือแบบโอ้โหเดินบู๊กระจายได้เลยนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน และเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะ ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะ นั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมบริการ ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึงตี 2นะปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคน บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถตรวจสอบได้ อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Gogo Muffin หรือว่าจะเป็น ROM Classic เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะ อย่ารอช้านะครับ เติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเอง ราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคน ใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ Line @TopUpGamer นะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคน หรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราไปแต่งปืนกันสักหน่อยแล้วกันนะ ปืนเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนนะว่าผมได้แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าตาของมันเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้นะ ใครจะแต่งแบบไหนเนี่ยก็ลองดูนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมแต่งได้มาประมาณนี้นะครับ ผมจะไปเพิ่มในส่วนของ Control เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ Handling เนี่ยลดลงไปหน่อยนึง Stability เนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยถูกลดลงไปหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยผมลองแล้วมันอาจจะได้นิ่งไม่มากนะครับ แต่ผมคิดว่าเราอาจจะปรับเพิ่มได้นะครับ อย่างเช่นการจะใส่ scope ที่มันเป็น scope นี้นะครับ เพื่อจะไปลดในส่วนของ control ลงหน่อยนึง แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของนี่เลยครับ red dot ข้างบนแบบนี้แล้วก็ติดเลเซอร์ข้างหน้าตรงนี้ก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ชอบแบบนี้ ผมก็เลยเอาออกนี่ แล้วก็ติดแค่กล้องตัวเดียวนะครับ ใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ scope เอียงผมก็จะใส่เป็นแบบนี้อ่ะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แบบนี้ก็เข้ามือผมไม่รู้นะ ผมชอบในส่วนของที่เป็น reflect ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยอาจจะเล่นง่ายนะครับ ส่วน grip เนี่ยผมก็ใส่เป็น grip เอียงไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Muzzle เนี่ย Muzzle ผมก็ใช้ตัวเดิมเลย Titanium Contest นะครับ แล้วก็ในส่วนของเลเซอร์เนี่ยก็ได้เปลี่ยนลองเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้บ้างนะครับ หรือตัวนี้เนี่ยก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ ลองดูหลาย ๆ ตัวความแตกต่างของมันเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันแค่ที่แสงเลเซอร์นะที่ผมดูนะครับ ก็ในท้ายของ P90 เนี่ยมันก็มีชิ้นเดียวอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของการ calibrate เนี่ยผมก็เลือกเป็นแบบนี้ครับ Fire Stability นะครับ ก็คือดันไปสุดเลย แล้วก็ในส่วนของข้างล่างนะครับ ผมก็ลบออกมานะครับ เพราะว่า Muzzle Velocity เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วกระสุนขนาดนั้นนะครับ ขอแค่แบบว่ายิงโดนยิงนิ่งก็พอแล้วครับ แล้วก็เล็งไวนะ ผมเลือกเอามาเป็นแบบนี้ เพราะว่าเรามันเป็นพี่หมอไง เวลาเราจะเข้าไปชุบเราอะไรเราต้องเคลียร์ก่อนใช่ไหมแล้วเราถึงจะชุบได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของextra control นะครับ ผมก็ดันไปสุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ stability เวลาวิ่งนะครับหรือเวลาเคลื่อนไหวเนี่ยผมก็ปรับไว้ประมาณนี้ครับ 3.84 ใครจะปรับมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะแล้วก็ในส่วนของ ADS Speed เนี่ยคือมันจะไป แลกกันนะครับกับตัว Extra Control เนี่ยก็คือเราจะเอาความนิ่งนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เอาความไวซึ่งความไวตรงนี้เนี่ยผมได้จูนมาแล้วนะครับว่ามันโอเคแล้วถามว่ามาลบตรงนี้เนี่ยแล้วไอ้ในส่วนที่เราเพิ่มไปเมื่อตะกี้เนี่ยมันโอเคไหมมันก็หักล้างกันเกือบจะพอดีแหละครับนี่ในส่วนของ Barrel เนี่ยครับเห็นไหม Barrel เนี่ยมันจะไปบวก 3 ใช่ไหมแต่ว่าในส่วนของ Grip เนี่ยมันจะไปลด 3.84 เท่ากับว่ามันจะติดลบอยู่ 0.84 ซึ่งมันนิดเดียวนะครับแทบจะไม่เห็นผลเลย แล้วก็ในส่วนของ Stock นะครับผมก็เพิ่มมาเป็น Extra Control กับ Fire Stability นะครับสองอัน แต่ว่าจะไปลดในส่วนของยิงแบบไม่ได้เล็งเนี่ย Hip Fire นะครับมันจะติดลบนะ มันจะยิงไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แล้วก็ Arm Stability While Breathing เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราหายใจเนี่ย มันจะยิงไม่แม่นเลยนะครับ ผมลองใช้แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นนะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนด้วยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ 2 อันนี้เนี่ยผมจะปรับเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเอาความนิ่งแล้วก็ control ง่าย อันนี้ก็จะเป็นความนิ่งแล้วก็ control ง่ายนะครับ อ่ะ ในส่วนของ Foregrip เนี่ยผมก็จะไปหักล้างกันกับในส่วนของ Barrel เรียบร้อยนะครับ ส่วน Optic อะไรพวกนี้ผมไม่ได้ปรับเลยนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันสักหน่อยนะครับว่าเวลาเราเอาไปลงสนามจริงแล้วเนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะทุกคนลุยกันเลย เฮ้ย P90 โอ้เพียบเลยข้างหน้า
Smoke screen cover! Trooper down! Man down! Open fire!
อุ๊ย ชิดแล้วหมี
Take a strong dose!
อ๋อ <laughs> อุ้ยทางนู้นเยอะ
Smoke barrage ready.
ไอตัว C4 แรงกว่าเว้ยหมี
แค่ ก็เข้าถึงยากเลย เอาปีโคไปทาง
The key objective must remain in our hands.
มันคือตี
The enemy is attacking one of our objectives.
โอ้ยเยอะ
ระเบิดอะไร
กระโดดยิง อุ้ยโหจะตายแล้ว
ไม่คือสองโดน
The enemy has taken objective Bravo 1.
โอ้โหแม่งนอนรอเลย เคลียร์ รีโหลด
The enemy is attacking one of our objectives. The enemy has taken objective Bravo 1. Allied forces have taken objective Bravo 2. We cannot lose this critical objective.
<laughs> จูบจูบ
The enemy is attacking objective Bravo 2.
ไป ไป
Allied forces are clearing objective Bravo 1. Enemy has 80% of their forces left and is enemy control.
รีโหลด เข้ายึด โอ้โห
ในบ้านตัว เพื่อที่ไหนบ้าง
กำลังวิ่งกลับไป
Try not to get yourself hurt, all right?
I'll do better next time.
Artillery barrage ready.
โหลด
Take some cover! You're lucky to have me!
Enemy has taken objective Charlie.
Bunker is here.
Charlie.
Healing him.
โอ้โห
The bullet. You'll be fine.
หมอบูเว้ย
Enemy has taken objective Charlie.
ทำยังไงก็
โอ้ โหจะได้ปะ
Forces are engaging at objective Charlie. Sector Charlie is under enemy control. We're over the halfway mark.
เยอะเหลือเกิน
อยู่กับ
Smoke screen incoming.
แตก ไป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  โอ้โห โดนแต่เนี่ย โดนแต่ลูกแฟดเนี่ย
โอ้โหแม่งนอนเนียน
บนหลังคา มันนอนเนียนอยู่บนหลังคา
เจ็บเลยเลย
ฟาดแม่ง
Now under enemy control.
พอ
Feeling better? Smoke screen released!
ยึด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 
เอาอยู่
ได้อยู่เพื่อน ยิงอัดมันเข้าไป อย่าให้มันเข้ามาได้ง่ายๆแต่เหมือนข้างหลังจะเข้า
Control of objective Delta
ไป
Be advised, enemy troops are attacking objective
กันแต่ข้างหน้าข้างๆเข้าก็เต็มเลยมั้งเนี่ย เฮ้ยหมีรถถังวะ ระวังนะข้างล่างมึงอะ
มันมองไม่ได้นะ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย คิวระยะไกล
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta 2.
ไม่อยากไปไหนจากตรงนี้เลย กลัวโดนยึด
อยู่ตรงไหนก็
อยู่กับธงไว้ก่อน
อยู่ตรงนี้โกบุก
ตาย ตาย
Enemy is attacking objective Delta 2.
เพื่อนขยันล้มเหลือเกินวะ ล้มมาข้างนอกด้วยโอ้โหล้มไกลจังวะ
Doctor is here.
วางที่เกิดด้วยเต็มแล้ว วางที่เกิดด้วยเต็มแล้ว
Bite the bullet. You'll be fine.
ไอ้เชี่ยอยู่ข้างเต็มเลย
ก็ใช่เลย
Enemy has taken objective Delta 2.
โอ้โหมันบุกเข้ามาแล้ว
คือถ้าหลุดคือหลุดแน่ reload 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 เตรียมพร้อม
Allied forces are engaging at objective Delta 1.
เฮ้ยโดนแบบ ที่ห้อง
ค่อยๆเปิดมุม ค่อยๆเปิดมุมเล่น มาแม็กตรงนี้ อีก60วิเพื่อนอีก60วิอดทนไว้
หลังเต็นท์หลังเต็นท์
The enemy is on their last leg.
หลังเต็นท์
Our victory is close.
ตาย
วางเสร็จแล้ววางเสร็จแล้ว
เออ
Medic! I need help! Thanks, mate!
หาทุกอย่างแล้วโอ้โห
มันมีแต่สโมคข้างในอ่ะ
Take some cover!
แกนให้
ข้างนอกเต็มเลยอ่ะ
Guided missiles launched.
ถ้าออกตรงนี้ดิเสียที่มั่นอะดิ
เคลียร์ เคลียร์
ตาย
D1 สวยมันยึด D1
เกียร์ติดก่อนเลย เดี๋ยวโดนสโมก
ทำไมกูไม่ลุกทำไมกูไม่ลุกหนี
Under enemy control.
กูลากมันมาดีสองได้เลย
Find the opportunity to take it back.
อ้าวมันเป็นจุดทำลาย
Halfway through the operation. Keep going.
ผี ฟ้อง
Guided missiles.
วู้ชนะว่ะ โอ้โหโคตรมันเลยอันเนี้ย